เกษตรอินดี้สวัสดีจ้า ก็มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ ยามเช้าเด้อจ้าฝนพึ่งสิหยุดตก นี่เด้อจ้า แพนกล้องกันเด้อพี่น้อง โอ้ มา เฮ็ดกับข้าวแล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้กินก็เลยว่า สิพา อัปเดต คอกแพะเด้อจ้าคอกแพะนี่เด้อจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 8:30 น. 8 โมงเช้าพี่น้อง8 โมง 8 โมงครึ่งพอดีเด้อจ้าฝนเพิ่งสิหยุดตกเฮ็ดกับข้าวแล้วพอดีกะสิ พาชม บรรยากาศ บ้านสวน จ้ะ ยังบ่ได้ให้อาหารปลาเด้อจ้ะ กะสิพาชมคอกแพะก่อนพี่น้อง พาอัปเดตว่าตอนนี้คอกแพะนี่ แล้วแล้วเด้อจ้ะทั้งเทิงเหลือมือนี่สิอ้อมคอกด้านล่าง มองนี่ก็คือ รั้ว สนามหญ้าไว้ย่างเล่น ยามฝนบ่ตก กินหญ้ากินหยังนี่รั้วนี่แล้วเลยเด้อจ้าแล้วก็มีประตูทางเข้าหมองอันข้างโอ่งอะจ้ะพี่น้อง บัดนี้เหลือหยังเหลือแต่เฮาสิอ้อมหัวรอบ โตโรงเรือนนี่แหละจ้ะ รอบโตโรงเรือนนี่ยังบ่ได้อ้อมเด้อจ้ะนี่เด้อจ้ะ อ้อมกันหมากันหยังแล้วก็ต้องติดมุ้งกันยุงนำเด้อจ้ะ มุ้งปศุสัตว์สีขาวซื้อมาราคา 6,700 กว่าบาท แต่ยังบ่ทันได้ติดเด้อจ้ะอันนี้คือบันไดนี่เฮ็ดอยู่4 มือ <laughs> เฮ็ดกันสองคน4 มือเด้อพี่น้องนี่เด้อบันไดเด้อจ้ะนี่เด้อจ้ะอันนี้คือโตโรงเรือน จ้ะ กะสิพาชมแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอ้อมรั้วแล้วอิหยังแล้วด้านในนี่สิพามาชมอีกเทื่อนึงแต่ว่าตอนนี้ก็สิพาชม พาขึ้นไปชมแล้วจ้ะ นี่เด้อจ้ะ พาขึ้นไปชม บนโรงเรือนพอดีว่าพึ่ง อันนี้เดี๋ยวจะโยนไม้ลงมาจากโรงเรือนเฮ็ดแล้วก็สิมาเฮ็ดด้านล่างต่อ นี่เด้อจ้ะ นี่ก็คือ อันนี้คือทางขึ้น สำหรับแพะนะจ๊ะ คนก็ขึ้นทางเดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้อง ตำอิดนี่บันไดเพิ่นสิอยู่ด้านล่างนี่เด้อจ้าที่ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ เฮ็ดเฉลียงลงมาบัดนี้ตอนขึ้นอีหลีนี่มันขึ้นยากกว่าที่คิดจ้ะ เพราะว่ามันชันโพดจ้ะพี่น้อง ตำอิดว่าเอาบันไดไว้ข้างในเพื่อว่าบ่ให้เขาถูกฝนจ้ะ บัดนี้พอเฮ็ดอีหลีแล้วมันชันโพดก็เลยต้องเปลี่ยนเจ้าของเลยต้องมาเสริมดูกไม้ข้างล่างเนี่ยดำๆเนี่ยจ้ะ เสริมดูกแล้วตีแป้นทับ ก็บ่เนียนปานใดแต่ก็ใส่ได้แก้งานไปเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะพาชมนี่จ้ะ บันไดนี่สิเป็นพวกปีกไม้เหลือจ้ะ ที่ช่างเพิ่นเฮ็ดโรงเรือนแล้วก็พวกอันท่อนกลมๆนี่เป็นกิ่งไม้ ประดู่ กิ่งก้านเขาเฮาก็ตัดมาเฮ็ด นี่ซุ้มปีกไม้เฮาก็ตีให้มีร่องขี้แพะหล่นได้แน่นะจ๊ะ เดี๋ยวจ้ะนี่เดี๋ยวจ้ะพี่น้อง บันไดเป็นสองพักจ้ะ เพื่อให้ ขึ้นง่ายขึ้นเลยจ้ะ ด้านหน้านี่ก็ ประตูนี่ก็สิเฮ็ดแน่นนะจักหน่อยนะจ๊ะ ขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องนี่จ้ะ เคลียร์เรียบร้อยจ้ะกับอัน คอกแพะได้คอกใหญ่ทั้งเบิดสำหรับแพะนอนนี่ หาคอกเด้อจ้ะ อันนี้ก็ เป็นห้องทำงาน ของคนเฝ้าแพะเด้อจ้ะ ก็สิมืดเนี่ยจักหน่อยละจ้ะนี่จ้ะ อันนี้คือสั่งโซฟามาจากลาซาด้าพี่น้อง 2,350 บาท ให้เป็นแบบว่านั่งได้พร้อมแล้วก็เตียงนอนได้ยามเฮามาเฝ้าไข่เฝ้าหยังนะ เนี่ยเด้อจ้ะอันนี้คือห้องคนเด้อพี่น้องอันนี้ เดี๋ยวยังบ่ได้เปิดไฟก็สิมืดๆแน่เพราะว่าแดดยังบ่ออกก็จ้ะเช้านี้แดดยังบ่ออกแล้วก็ฝนตก อันนี้เป็นห้องคนย้ำ หม่องนี้คือห้องที่คิดไว้เป็นห้องลูกแพะ สิกว้างกว่าหมู่เลยพี่น้องห้องนี้จ้ะ อันนี้คือห้องสำหรับ แพะคลอด ห้องเฮ็ดคลอด หรือว่าแพะคลอดแพะนมแพะป่วยแพะอ่อนแอจ้ะ ที่แยกออกจากฝูงก็สิอยู่ในห้องนี้นะจ๊ะ ก็เฮ็ดไว้ทั้งเบิด5ห้องสำหรับแพะ จ้ะแล้วก็หม่องนี่บ่แม่นทางเดินนะจ๊ะพี่น้องแพะทั่วไปที่แข็งแรงดีรวมฝูงเฮาก็สิให้เขานอนในโรงเรือนนี่แหละจ้ะจ้ะบ่ได้นอนในห้องจ้ะ อันนี้เด้อจ้ะ พามาเบิ่งจ้ะ ประตูก็สิเป็นจังซี่แหละจ้ะ สิ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ เพื่อบ่ให้เวียนหัวพี่น้อง <laughs> จ้ะ ก็ ประตูก็เป็นประตูไม้ไผ่จ้ะ ประตูนี่สิมีน้ำหนักแน่จ้ะยามเฮาเปิดเฮาหยังนี่อันหม่องนี่สิเป็นไม้จริงสำหรับตอกไม้ไผ่เพื่อว่าบ่ให้มันโยกหรือมันหลวมเฮาใส่ไม้ไผ่เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะจ๊ะไม้ไผ่ที่อยู่ในสวนเจ้าของจ้ะ บัดนี้น้ำหนักก็เบานำให้มันเบาแน่จ้ะการนี้จ้ะเฮาก็ยกนิดหน่อยจ้ะ ยกแล้วเฮาก็ผูกสิพี่น้องจ้ะ ประตูเปิดมาทางเดียวกันเบิด ก็สิมี ช่องถัดไปนี่สิบ่ได้เฮ็ดประตูจ้ะเอาไว้ ก็นอนได้คือเก่าเอาไว้แพะทั่วไปแล้วจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง อันนี้เด้อจ้ะ เพื่อว่าเป็นล็อกที่ว่าเดินมาชม ด้านหน้าได้นี่นะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ชมบรรยากาศ ทุ่งหญ้ากับพร้อมแล้วแล้วจ้ะเขียวแล้วก็ยาวแล้วแต่ว่าแพะคิดว่าอีก1 สัปดาห์สิได้มาเด้อจ้ะ เพราะว่าด้านล่างนี่เฮาเฮ็ดงานมันก็หลายอยู่แล้วจ้ะเฮาต้องลงไปอ้อมอย่างนี้สิแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ติดกับห้อง เฮ็ดงานของ เจ้าของนี่ก็คือเป็นว่าสิไว้เป็นลูกแพะพี่น้อง ลูกแพะซุ้มแฝดแน่แม่บ่เลี้ยงยานมบ่แม่น แฝดแม่บ่เลี้ยงป้อนนมสิจ้ะบัดนี้ย้ำสมมุติว่าให้คิดว่าโรงเรือนนี่พี่น้องแพะเต็มไปเบิดเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะสมมุติว่าถ้าแพะ เพิ่นใส่พื้นที่เต็มเบิด ในคอกก็สิเป็นซุ้มแยกฝูงแม่นบ่จ้ะเช่นแม่ตั้งครรภ์แม่คลอด แล้วก็ซ่องนี่ก็สิสมมุติว่าไว้ลูกที่เฮาต้องป้อนนมจังซี่แม่จ้ะ บ่ให้เขาปีนเฮาได้พี่น้องเฮาก็สิยืนยามเฮาเข้ามาในโรงเรือนจ้ะเฮา ก็ต้องเข้าไปด้านในจังซี่จ้ะสมมุติว่าถ้าเฮาต้องผสมนมแม่นบ่จ้ะ นี่เด้อจ้ะ เปิดไฟนิดหน่อย นี่เด้อจ้ะ เฮากะป้อนนมผ่านหม่องนี้เลยได้จ้ะเนี่ยจ้ะ หม่องนี้ก็คือสิเป็นหม่องป้อนนมเด้อพี่น้องอันนี้คือสีเฮายังเก็บบ่แล้วแม่จ้ะ เฮาสิป้อนนมผ่านหม่องนี้จ้ะจังซี่จ้ะมันจังบ่ได้ปีนเฮาเด้อจ้ะแพะ อันนี้เป็นห้องป้อนนมเด็ก ห้อง เลี้ยงเด็กเฉพาะเด็ก ที่มีปัญหาเด็กแฝดเด็กหยัง ที่เฮาแยกเลี้ยงอะจ้ะพี่น้องจ้ะ พามาเบิ่ง โอเคจ้า คลิปนี้พาชมโรงแพะ เพราะว่าข้างบนนี่ถือว่า เฉพาะด้านบนนี่ แล้วแล้วเด้อจ้า เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย พร้อมขึ้นอยู่บันไดกะ มีทางลงเรียบร้อย มีทางขึ้นทางลง ห้องเฮ็ดงานกะพร้อมแล้วจ้ะ นี่เด้อจ้ะ อันนี้คือทางลง ของกะเคลียร์เบิดแล้ว นี่จ้ะ อันนี้คือเฮาเปิดออกบ่ได้ ยามแพะดันออกสิให้ติดเสาสินะพี่น้อง นี่จ้ะ ติดเสาแล้วก็เฮาเปิดเข้าข้างใน แล้วก็เฮาก็มีตัวล็อกจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ด้านข้างนี่เป็นคอกงัว อันนี้เป็นทางลง หม่องนี้คิดว่าสิต่อเทิบเป็นหญ้าพี่น้อง เฮ็ดเป็นไพหญ้าซื้อมาแล้วเด้อจ้ะ พู้น อันไพหญ้าก็กองไว้หน้าบ้านพู้นละจ้ะพี่น้อง เนี่ยจ้ะ เพื่อว่าหยัง อันสังเกตว่าฝนตกยามเช้านี่จ้ะ มันเปียกมาฮอดเคิ่งนี่ แสดงว่าฝนสาดจ้ะ ถ้าบันไดอยู่จั่งซี้ สิผุเร็วจ้ะ เฮาก็เลยว่าสิเฮ็ดต่อเทิบออกไปด้านข้างสิพี่น้อง นี่จ้ะ ก็ถ่ายยากแน่เด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะ หม่องจุดเฮายืนนี่ เฮาก็สูงจากพื้น 2 เมตรจ้ะ หลังคาข้างหน้าเนี่ยก็อยู่ 3 เมตร พี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศสวนเด้อจ้ะ แต่ถ้าเฮาต่อเทิบหม่องนี้ เฮาก็สิแนมบ่เห็นบรรยากาศจั่งซี้เด้อจ้ะ จ้ะ จ้า คลิปนี้ก็พาชมอัปเดตคอกแพะส่ำนี้เด้อจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะ สวัสดีจ้า